อ่าแม่วันนี้แม่ทำอะไร
นี่เลย กินบักขามเทศจ้า
ขอกินเม็ดหนึ่ง
มาเด้อมากินนำกัน
ขอกินเม็ดหนึ่งหน่อย แซ่บไหมแม่
แซ่บหลาย หวานหวานจ้า หวานบ่เพอร์เฟกต์
หวาน
อืมของโปรดแม่นะเนี่ย
เออ
อืม มักหลายบักขามเทศนี่
บักขาม
บักขามเทศ ถึงฤดูกาลแล้ว พลาดบ่ได้ต้องจัดเป็นผลไม้ที่มักที่สุดเลยจ้า
ที่อีสานก็มี
นี่เลยจ้า ข้างหลัง ต้นทุเรียนจ้า บ๊ายบาย